New Year, which is traditionally held in April in Thailand, but the weather here gets a little bit unpredictable. Give everybody a wave. And woman and her husband Mark.
ชุดรำบายศรีสู่ขวัญ
Performance by Miss Lakana Sisong. It's called บายศรีสู่ขวัญ
สวยๆเราสองคนแล้วใช่ไหม นะคะ แกรี่แล้วก็เพนแล้วก็น้องเบสนะคะ
That was awesome performance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
พี่อ้อมนะคะ สวยงามพี่สวยกว่า
สวัสดีค่ะ Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. Thank you for coming for the Thai event.
Thanks very much, Gary, and thank you for holding this event, and thank you to the Thai community. It's a great celebration here.
นะคะ
สร้างวัด
ยังได้ช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชน
บ้านเราเลย
กิจกรรมงาน150 ปีของเมืองเพนกวินนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดี
พี่วัฒนานะคะพี่แหม่มนะคะเอาเข้ามาค่ะ
พ่อบานะที่มาจากพ่อบา
โทรบาโดยตรงเลยค่ะ
Before we start another round
โอเคอ่ะยิ้มหวานค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มขบวนพาเหรดกันแล้วนะคะเอ๊ะเดี๋ยวสามโอเค สองสาม สาธุค่ะนะคะสวยงามค่ะเราไม่เกินความไทยแต่วันนี้เราแพ้พี่เรานะคะสาว2,000 ปีนะคะ
ปีค่ะ500นี่200
อันนี้500 ปีนะคะ200 ปีเลยนะคะ เลยนะคะ เราน้องแอลของเรานะคะ มางานนี้งานแรกเลยนะคะ
กันต่อเราไม่หยุดนะคะเอ๊ะพวงมาลัยไปไหนหมดเนาะ
เร็วทนยอมแพ้โฮบาร์
ขอแว่นตาได้ไหมผู้ชาย คุณแม่ รักคุณแม่ไม่เท่ากัน หนูเป็นลูกเมียน้อยใช่ไหมคะ ไม่น้อยใจแล้วได้ชอบแล้ว ขอบพระคุณมากๆนะคะให้มา50ขอให้กลับไป70 ล้านนะจ๊ะ ผู้ใดจะสมทบอีก
ขอบคุณค่ะ โอเค
อยากได้ทองใช่ไหมคะ จับดิ นี่จับ สามลูก นี่ นี่ถ้าลูกนั้นไม่ได้เอาลูกข้างหน้านี่
อ้าวสองลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะว่าเราจะได้ทอง โอ้โหโอ้โหโอ้
ได้ทองแล้วนะ เดินหลายรอบมาก เรียบร้อยแล้วยังเหลือทองอีกไหมคะ
นะคะโชว์ค่ะโชว์ แกะแกะแกะ เดี๋ยวขอกันมา เอาลองดูดิลองดูดิ อ่ะคุณน้องจอยนะคะจอยเร็ว จอยได้อะไรลูก ดูนะคะ เบอร์8 1 เบอร์8 1พี่แตนได้อะไร เอาแล้วนะคะสาวจากเมลเบิร์นนะคะได้อะไรเอ่ยเอาลองดูค่ะ ไทยสมายนะคะที่เบอร์นี้50 เหรียญนะคะ เอาเลยนะคะเหลือทองนะคะเอาได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ใช้ดาวได้ท่องได้เล่นตัวนักร้อง
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
มาเลยพี่จับเร็ว
Somebody's going to win it.
ล้วงค่ะล้วง
พอเห็นเขาได้ทองจะไม่แหมเขาเชียวนะ ไม่มีเลย People are leaving. I just wanted to quickly say
ได้อะไรอ่ะ
ยาดมกับผมสักทอด
สอง
เหมือนกับเรามากันสักชุดหนึ่งนะจ๊ะ
โอเคค่ะยิ้มหวานพี่แอมเข้าไป
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อยู่ในเฟรมใครที่อยู่ในเฟรมนี้เรา25 เหรียญนะคะ
อ้าว แล้วคนไทยนะคะค่ะ ได้แล้วค่ะจบค่ะ